มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แก้มขึ้นเวทีเคานต์ดาวน์ภูเก็ต ไม่มีคนดู ทีมงานโผล่แจงแล้วค่ะ จากดราม่ากับงานเคานต์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 2565 Amazing Thailand Countdown 2022 Amazing New Campus ที่จัดขึ้นบริเวณสวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติร10 หาดปลายสะพานหิน จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยภายในงานนะคะมีศิลปินมากมาย อาทิแก้มวิชญานี ปุ๊อัญชลี กบสวนิช อุ้ยรวิวรรณ ปั่นไพบูลย์เกียรติ และศิลปินอีกหลายท่านค่ะ รวมไปถึงไฮไลท์การแสดงคอนเสิร์ต จากศิลปินชื่อดังระดับโลก อังเดรอา โบเซลี ซึ่งมาร่วมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 2565 ซึ่งที่กลายเป็นดราม่าก็คือ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพบรรยากาศในงานเคานต์ดาวน์ภูเก็ตนะคะ ในช่วงที่นักร้องสาวเสียงทรงพลัง แก้มวิชญานีนะคะ หรือว่าแก้มเดอะสตาร์ แต่ปรากฏว่าเก้าอี้ภายในงานโล่งเป็นจำนวนมาก และแทบไม่มีผู้ชมเลยค่ะ แต่ล่าสุดนะคะทางทีมงานก็ได้ชี้แจงผ่าน TNN ออนไลน์นะคะว่า ภาพที่แชร์ออกไปเป็นเพียงภาพช่วงเริ่มต้นของงานเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นช่วงหัวค่ำคนดูก็เลยน้อย แต่ว่าจริงๆแล้วคนจะทยอยมางานช่วง 3 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ โดยครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานที่ลงทะเบียนออนไลน์ล่วงหน้ากว่า 1,000 คนนะคะ นอกจากนี้ที่นั่งแถวหน้าจะถูกจัดไว้สำหรับผู้ใหญ่ที่จะมาร่วมชมงาน จึงไม่ได้มีบุคคลทั่วไปไปนั่งด้านหน้าเวที ยืนยันว่าในวันนั้นนะคะ มีผู้เข้าร่วมงานร่วมโชว์ และคอนเสิร์ตจากศิลปินดังอีกหลายท่านอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ